พี่น้อง ทักทายสบายดี ยามแลงๆ ฮอดเฮือนฮอดซานเนาะพี่น้อง หลังจากหาหน่อไม้มาก็ต้องมาแกงแล้วครับเนาะ หน่อไม้เบิดมื้อเลยมื้อนี้ ทั้งคลิปเรียว ทั้งภาพนิ่งเนาะพี่น้อง อย่าฟ้าวเบื่อกันมา จักทุบต้มเท่านั้นตั๊ว เตรียมเครื่องเคียงเนาะ ใส่ผักแน่นๆ เป็นบวบเด้ครับ เห็ดฟางนำ แล้วก็เห็ดอินทจินอน ตามด้วย มันมีสองอย่างเลย ผักขะแยงนำ <laughs> เป็นความชอบของแม่บ้านเนาะครับเนาะ หลังจากตำใบยานางหยังคน เตรียมเครื่องเตรียมข้าวใส่หม้อร่วมกันต้มแล้ว ยัดใส่อะยะ พี่น้องเอ้ย ได้กลางหม้ออยู่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ น้ำยังบ่เดือดปานใดเนาะครับเนาะ ที่เด็ดมันอยู่หม่องนี้แหละครับ ใส่ปลาแดกนัวๆ ตื้อๆ เวลาแกงหอมจักแปดบ้านพุ้น หลังจากนั้นผักขาลง แล้วก็นำผักอีตู่ลง คน โอ้ย พี่น้อง ขนาดผู้พากย์ก็น้ำลายสอเนาะ หิวเว้ย มาเมื่อยๆ สดฮ้อนๆ เข้ากัน เบิ่งหน้าตา เบิ่งหน้าตา พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ครับ นี่ หน้าตาแกงหน่อไม้ นัดลาวล้านเปอร์เซ็นต์ พุ้น บักหล้าเลิกโรงเรียนมา จ้ำใหญ่เลย อู้ย จนสมัครพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ นำหล้าจ่อยครับ แกงหน่อไม้ มา